ว้าว น้องหมาน่ารักจัง
มูนากับบิวมาหาคุณมดเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณแอน
ไงบิว เห็นคัพเค้กแล้วชอบไหม
ชอบค่ะคุณมด มูนา เอาหมาไปเลี้ยงไหมลูก
เอาค่ะ
นี่มันอะไรกันนะคะ
อ๋อแอน ผมยกคัพเค้กให้บิวแล้วนะ
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงอะคะมด
โธ่แอน ตอนนี้คุณท้องอยู่นะ ถ้าเกิดขนสัตว์เข้าปอดคุณอะ มันอันตรายนะแอน เล็กอย่างอะเดี๋ยวพอคุณคลอดมาคุณก็ไม่มีเวลาเลี้ยงคัพเค้กอยู่แล้วอะให้บิวไปเถอะ นะ เอาไปเลยบิว
แต่ว่าฉันเลี้ยงคัพเค้กมาตั้งแต่คัพเค้กยังไม่หย่านมเลยนะคะ ฉันไม่ยอมให้คัพเค้กกับใครทั้งนั้นแหละ
โธ่แอน ที่คุณป่วยออดๆแอดๆทุกวันนี้ก็เพราะไอ้หมาตัวนี้แหละผมไม่ถูกนะถึงทำเงี้ยเล็กอย่างอ่ะ ผมก็ไม่อยากให้มันมาขย้ำลูกเราด้วย บิว เอาไปเลยบิว
ไปก่อนนะคะ
บิว เอาคัพเค้กฉันคืนมานะบิว คุณมด คุณทำร้ายจิตใจฉันมากเกินไปแล้วนะ คุณไม่รู้หรอว่าฉันรักคัพเค้กมากขนาดไหนอะ
โธ่แอน ที่ผมทำไปเนี่ยเพราะผมรักคุณกับลูกนะ เอาหน่าเอาหน่าเอาไว้เดี๋ยวถ้าลูกเราโตเนี่ย ค่อยซื้อตัวใหม่มาเลี้ยงแล้วกันเนาะ
นี่ คุณมด เราเป็นสามีภรรยากันนะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ย คุณควรจะปรึกษาฉัน คุณควรให้เกียรติฉันบ้าง ไม่ใช่มายกหมาของฉันให้คนอื่นแบบนี้
โธ่แอน ก็แค่หมาตัวเดียวอะ ทำไมต้องอารมณ์เสียขนาดนี้ด้วยอะ
คัพเค้กไม่ได้เป็นแค่หมา แต่ว่าคัพเค้กเนี่ยเป็นเหมือนน้องสาวฉัน คุณทำแบบนี้มันเกินไปแล้ว ฉันเกลียดคุณ
เอ้าแอน ประสาทหรือเปล่าวะ ผู้หญิงนี่ไร้สาระจริงๆเลย
มูนา ไปล้างมือก่อนไปลูก เดี๋ยวแม่ทำแซนด์วิชให้กิน
เย้ ขอหลายๆอันนะคะ หนูหิว
จ้ะ ไปล้างมือได้แล้วปะ
เฮ้ย อย่าไปแย่งฉันนะ แม่ แม่คะแม่คัพเค้กมันจะแย่งหนูกิน แม่
หืม ไอหมาเลวมานี่เลยนะมานี่เลย
โอ้ยอยากจะบ้า แต่แค่หมาตัวเดียวเนี่ย ทำให้เมียไม่คุยด้วยข้ามวันข้ามคืนเลยเหรอวะ ไอ้เราผู้สาวหวังดีกลัวติดโรคจากหมา ทำคุณบูชาโทษชัดๆ เฮ้ย ทำไมหมาตัวนั้นมันคัพเค้กจังเลยวะ คัพเค้ก ทำไมคัพเค้กอย่างนี้อ่ะ นี่บิวเอาคัพเค้กมาปล่อยอย่างนี้ได้ไงอ่ะ บิว บิว
หัวหน้ามาทำไมอะคะ
เพื่อนผมจะมาดูคัพเค้กหน่อยอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง ขอเข้าไปดูหน่อยนะ
ไม่ได้ค่ะหัวหน้าพอดีว่าบิวไม่ค่อยสะดวกอะค่ะพอดีจัดห้องให้คัพเค้กอยู่แต่หัวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงคัพเค้กเลยนะคะมันสบายดีค่ะถ้ามีแล้วเนี่ยขอตัวเข้าไปจัดห้องให้คัพเค้กต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ
โกหกหน้าด้านๆจิตใจเธอมันทำด้วยอะไร แค่หมาตัวเดียวก็เลี้ยงไม่ได้ ปล่อยผูกทิ้งข้างถนนเฉยเลย แต่ว่าไป เราก็ไม่ต่างจากบิวนะ แค่หมาตัวเดียว เลี้ยงไม่ได้ ส่งต่อคนอื่นเลี้ยงไปเรื่อย เรานี่มันแย่จริงอะ ฮัลโหลครับ ฮะ แอนล้มเหรอครับ ครับครับ ผมที่ไปเดี๋ยวนี้ครับ ไปด่วนนะ ไงบ้างแอน ยังวินหัวอยู่ไหม
ฉันไม่เป็นไรแล้วอ่ะ พัก2-3 วันก็คงหายอ่ะ
<laughs> แต่โชคดีนะที่ข้างบ้านพาแอนไปส่งโรงพยาบาลทัน
ฉันไม่เป็นไรแล้ว ฉันอยากพัก คุณไปเถอะ
แต่หมอเขาบอกว่าแอนได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจนะ เป็นเพราะผมเอาคัพเค้กให้คนอื่นใช่ไหม ผมขอโทษนะแอน ผมผิดไปแล้วอ่ะ ให้อภัยผมนะ ให้โอกาสผมไถ่โทษได้ไหม คัพเค้ก คัพเค้ก
คัพเค้ก คัพเค้กมาหาแม่แล้วเหรอลูก คุณคะว่าแต่คัพเค้กมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะคะ
คือเมื่อเช้าอ่ะ ผมขับไปหาคัพเค้กอ่ะจะไปดูว่าเขาอยู่ดีไหมแต่เพิ่นไปเห็นว่าเขาถูกผูกอยู่ที่เสา แล้วก็เขียนป้ายว่า แจกฟรีอ่ะ
อะไรนะ
ผมก็เลยไปหาบิวที่บ้าน แล้วก็ถามหาคัพเค้ก แต่บิวโกหกว่า เขากำลังสร้างบ้านให้คัพเค้กอยู่ ผมเลยรู้ว่าผมพลาดละ ที่ให้คัพเค้ก ไปกับคนอื่น จริงๆแล้วบิวเขาอาจจะไม่อยากเลี้ยงก็ได้นะ แต่เพราะว่าความเกรงใจที่ผมเป็นหัวหน้างานเขาอะ เขาเลยรับไป แอน เราเอาคัพเค้กกลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมนะ
คุณไม่กลัวเชื้อโรคแล้วเหรอคะ
<laughs> ผมปรึกษาหมอแล้วนะ หมอบอกว่าถ้าเราจัดการดีๆดูแลความสะอาดจัดการให้เป็นระเบียบเนี่ย คนท้องก็สามารถอยู่ร่วมกับแมวกับหมาได้จ้า
ขอบคุณนะคะ แล้วคราวเนี้ยคุณก็จำไว้เป็นบทเรียนนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นสามีภรรยากันมีอะไรก็ควรปรึกษาซึ่งกันและกันแล้วก็ควรให้เกียรติกันค่ะ
จ้ะ <laughs> ต่อไปเนี่ยถ้ามีอะไรผมจะปรึกษาคุณตลอดเลยนะสวัสดีกันนะ
ก็ได้ค่ะ
ดีครับเค้กด้วย <laughs> กลับบ้านแล้ว
คัพเค้กกลับบ้านมาอยู่กับแม่แล้วนะ บิว
แม่ ชุดแม่สวยมากเลยค่ะ
ชุดบิวก็สวยเหมือนกันลูกเหมือนแม่เลยนะ บิวต่างหูบิวอ่ะเหมือนของแม่เลยอ่ะ
อุ้ย สร้อยคอด้วยค่ะแม่ นี่เราสองคนอะใจตรงกันเลยนะคะ ใช้ของทุกอย่างเหมือนกันเดี้ยเลยอะ
จริงๆแล้วแม่ไม่ได้เป็นคนซื้อเองหรอกบิวแฟนที่แม่คบด้วยอ่ะเขาเป็นคนซื้อให้
อุ๊ย แฟนหนูก็ซื้อให้เหมือนกันค่ะแม่อุ๊ยเดี๋ยวหนูเปิดรูปแฟนให้ดูนะคะ แป๊บนึงค่ะ
นี่ดูสิครับ ชุดนี้เหมาะคุณมากเลย
ที่รักมาพอดีเลยอะค่ะเดี๋ยวแอนเนี่ยจะแนะนำให้รู้จักลูกสาวแอนนะคะ บิว บิว นี่คุณฟิล์มจ้ะแฟนแม่เอง
ยินดีได้รู้จักนะคะ
ยินดีเช่นกันครับ นี่
ไหนดูซิที่รัก อุ๊ยที่รักนี่มันไม่ใช่ไซส์ฉันนี่
สวยมากเลยค่ะ คุณฟิล์มนี่เลือกชุดชั้นในเก่งเหมือนแฟนฉันเลยนะคะ รู้ใจฉันที่สุดเลยอะ
บิว ชุดชั้นในตัวเนี้ยเหมือนกับว่ามันทำมาเพื่อลูกเลยนะลูก บิวไหนล่ะรูปแฟนลูกอะที่จะให้แม่ดูอะ
รูปมันเยอะแม่ เดี๋ยวค่อยให้ดูเนาะ อ่ะ มาพอดีเลยอะค่ะ แม่คะ หนูจะแนะนำให้รู้จักค่ะ นี่แฟนหนูเอง
อะไรกันเนี่ยคุณ
ช่วยเล่นละครให้ฉันหน่อย ฉันขอร้อง
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะบิวเราสองคนแม่ลูกเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วเย็นนี้ว่างไหมไปทานข้าวที่บ้านแม่นะ
ได้ค่ะ
โอเคจ้ะถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เจอกันนะ ที่รัก
ครับ
ไปเถอะค่ะเราไปเลือกชุดชั้นในตัวใหม่กันดีกว่า
ได้เลยครับ
แม่ไปก่อนนะ
นี่คุณครับเอาเงินของคุณคืนไปเถอะผมไม่เอาหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันให้ หมดหน้าที่คุณแล้วอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
อุ๊ย ตายจริงบิวแม่ลืมเอาช้อนส้อมมาเดี๋ยวแม่ไปหยิบช้อนส้อมก่อนนะ
นี่คุณคบซ้อนเหรอฟิล์ม คุณหลอกแม่ฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
มันก็ช่วยไม่ได้ แม่คุณจ่ายหนักนี่หว่า
ทุเรศ
นี่ ผมจะเอาเงินที่ไหนตั้งมากมายมาซื้อของให้คุณ ถ้าไม่ได้จากแม่คุณนะ
คุณนี่มันเลวจริงเลย
บิว ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะลูก
แม่คะ แม่ต้องเลิกกับผู้ชายคนนี้นะคะ
บิว บิวเป็นอะไรอะลูก บิวไม่ชอบเขาเหรอ
ก็ผู้ชายคนนี้คือแฟนของหนูไงคะเขาคบเราสองคนในเวลาเดียวกันค่ะ
บิว ลูกเอาอะไรมาพูดอะ ฮะ ลูกเพิ่งรู้จักเขาเอง มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่รัก อย่าถือสาลูกสาวเลยนะคะ ลูกสาวฉันเนี่ยก็ตลกหน้าตายแบบนี้ละค่ะ
ครับ เข้าใจครับ
มา ถ้าอย่างนั้นเรามาดื่มไวน์กันดีกว่าเนาะ
ดีครับมา
แม่ แม่ลืมไปแล้วเหรอว่าบิวอ่ะไม่ชอบกินไวน์แดง
เออ ตายจริง แม่ลืมไปเลยอ่ะลูก
ถ้างั้นแม่ก็ต้องออกไปซื้อไวน์ให้บิวใหม่ แม่บอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าเราไม่เจอกันตั้งนานอ่ะแม่จะเลี้ยงข้าวบิว
ได้จ้า เดี๋ยวแม่ออกไปซื้อไวน์ใหม่มาให้นะ คุณฟิล์มรอก่อนนะคะ
ครับ <laughs> แล้วคุณทำไงต่อ ตอนนี้แม่ไม่เชื่อที่คุณพูด
คุณรู้ปะ ทำไมฉันถึงโกรธคุณขนาดนี้ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบแชร์แฟนฉันกับใครไง
ไม่ต้องห่วงนะที่รัก ผมสัญญา ว่าจะดูแลทั้งสองเป็นอย่างดีทั้งคุณแม่แล้วก็ตัวคุณด้วย นะ
จริงเหรอ
อืม
แม่ฉันอีกนานกว่าจะกลับอ่ะ ถ้างั้น ระหว่างเนี้ย เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่าไหม คุณกล้าปะล่ะ
ทำไมผมจะไม่กล้า
งั้น ฉันไปรอคุณที่ห้องนะคะ
นี่บิล คุณไม่ต้องเสียใจไปหรอกที่ผมคบกับแม่คุณนะก็เพราะแค่เรื่องเงินเท่านั้นแหละ ไม่ได้รักอะไรจริงหรอก ก็ ใครจะไปรักลงใช่ไหมทั้งแก่ทั้งยานสู้คุณก็ไม่ได้ ใช่ไหม แอน
จริงเหรอ ฉันมีดีแค่เงินเท่านั้นเหรอ
เฮ้ย แล้วบิวอ่ะ บิว
ทีนี้อ่ะแม่ก็ได้เห็นกับตาได้ยินกับหูแล้วนะคะ
อ่ะ ไม่เอานะที่รักทั้งสองคน ผมดูแลพวกคุณได้นะเชื่อผมนะ <laughs> เฮ้ย
ไป
ไปไหนอะไม่เอา
ไป
ไม่เอา
โอ๊ยฉันบอกให้ไปไง
โอ๊ย
ไป
โอ๊ย โอ๊ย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 
แกไสหัวออกไปจากบ้านฉันเลยนะ และอย่ากลับมาให้ฉันกับลูกฉันเนี่ยเห็นหน้าแกอีก
แกก็เหมือนกับขยะพวกนี้นั่นแหละ
โอ้ยบิวเอ้ย
หยุด จะทำอะไรลูกสาวฉัน ถ้าเกิดแกทำเนี่ยแกตายแน่ บิลโทรแจ้งตำรวจเลยลูก บอกว่ามีโจรเนี่ยบุกรุกเข้าบ้านเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ได้บุกรุก
ไป
โอ๊ย
เฮ้ย ไม่ต้องโทร ไม่ต้องแล้วไปแล้ว
ไปเลย
ไป
รองเท้าเรา
ไป ไปแบบนั้นแหละ เฮ้ย บิว ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องไปเสียใจ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายไอ้ผู้ชายเร็วๆแบบนั้น
เดี๋ยวผมจะเริ่มสักแล้วนะครับ
ฉันตื่นเต้นจังเลยค่ะ ฉันอยากเห็นรอยสักที่เป็นชื่อแฟนตัวเองแล้วอะ
แฟนของคุณชื่ออะไรเหรอครับ
แฟนของฉันชื่อธนากรสุขสบายค่ะ
ธนากรเหรอ
เออ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวคุณนั่งนิ่งๆก่อนนะครับ ผมจะเริ่มสักแล้ว
ค่ะ ทำให้สวยๆเลยนะคะ ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนมันครบรอบอะค่ะ เออเสียงอะไรคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ของตกนะครับ เดี๋ยวคุณอยู่เฉยๆนะครับผมจะสักให้คุณสวยๆเลย
โอเคค่ะ
แล้วนี่ คุณสองคนคบกันมานานหรือยังครับ
3 ปีแล้วค่ะ โอ๊ย เจ็บค่ะ
ตรงนี้เจ็บนิดนึงครับ
อ๋อ
คุณช่วยอดทนหน่อยนะ
ค่ะ
คุณสองคนแต่งงานกันหรือยังครับ
อ๋อ เราไม่ได้แต่งงานกันหรอกค่ะ พอดีว่าฉันมีสามีอยู่แล้วอะค่ะ โอ๊ยโอ๊ย เจ็บค่ะ เบาๆหน่อยสิคะช่าง โอ๊ย
นี่ เบาสุดแล้วนะครับ
โอ๊ย
หรือถ้าคุณทนไม่ไหวเนี่ย ไม่ต้องสักต่อก็ได้นะครับ
โอ๊ยไม่ค่ะ สักค่ะสัก
งั้นผมสักต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณมีสามีอยู่แล้ว แล้วสามีของคุณเนี่ยไม่รู้หรอครับว่าคุณมี คนอื่น
โอ๊ย มันไม่รู้หรอกค่ะ มันโง่จะตายไปอ่ะ ตอนเนี้ยมันก็ไปเป็นทหารประจำการอยู่ที่ต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้กลับบ้านหรอกค่ะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บค่ะ โอ๊ย
แล้วทำไมคุณไม่หย่ากับเขาไปล่ะครับ ในเมื่อคุณไม่ได้รักเขาแล้วอะ
โอ๊ย ฉันจะหย่าให้โง่ทำไมล่ะคะ อยู่หลอกเอาเงินมันแบบนี้ แล้วก็เอาเงินไปให้แฟนฉันดีกว่า โอ๊ย
แล้วแฟนของคุณก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
โอ๊ย ใครจะโง่ไปบอกผู้ชายคนใหม่ล่ะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้ก็ระวังอย่าให้โดนน้ำนะครับ
เดี๋ยวต้องเซอร์ไพรส์มากแน่ๆเลยอ่ะ
คุณนั่นแหละที่ต้องเซอร์ไพรส์
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อ เปล่าครับผมแค่บอกว่าแฟนคุณคงดีใจมากแน่ๆเลยครับ เอาละครับ คุณกลับได้แล้วครับ โชคดีนะบิว
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่คุณรู้ชื่อฉันด้วยเหรอ อ้าว เอ๊ะ หรือจะรู้จักตอนที่เราจองคิว แต่ก็ไม่นะ ตอนที่เราจองมาเราใช้ชื่อจริงนี่หว่า เฮ้ยช่างเหอะ
ขอโทษครับแฟนผมที่มาสักอยู่ทางไหนเหรอครับ
อ๋อ อยู่ห้องนู้นครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เรียบร้อยดีแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วคุณคิดไงมาสักอ่ะคุณไม่เจ็บเหรอ
เจ็บก็ทนได้ค่ะ เพราะว่าฉันอยากเซอร์ไพรส์คุณไงคะ
ผมก็ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณเหมือนกันนะ นี่ครับ ดอกไม้สำหรับคุณครับ
โห สวยจังเลยอะค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ว่าแต่ คุณพร้อมจะดูรอยสักฉันยังคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว คุณจะแต่งงานกับผมไหมที่รัก
เพชร เพชรเหรอคะเนี่ยโห โอ้ย
ผมอยากให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ คุณตกลงว่าไง แต่งงานกับผมไหม
ค่ะ แต่งค่ะ ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นลุกขึ้นค่ะ
ทำไมอ่ะ คุณไม่อยากแต่งงานกับผมหมอบิว
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะเรื่องเนี้ย เดี๋ยวฉันมานะ คุณรอฉันแป๊บนึงนะคะ
คุณทำอะไรอยู่ ทำไมรับสายช้าจัง
พอดีว่าฉันนอนพักอะค่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบาย
งั้นเดี๋ยวผมรีบลางานไปหาคุณเลยดีกว่า น่าจะถึงเย็นๆนะ
อ๋อ ไม่ต้องมาหรอกค่ะ ฉันไม่อยากให้คุณเนี่ยโดนไล่ออกจากงานนะคะ เดี๋ยวฉันนอนพักกินยาเดี๋ยวก็หายแล้ว
ท่าทางเหมือนคุณไม่อยากให้ผมไปเลยนะ หรือว่าคุณโกหกอะไรผมอยู่หรือเปล่า
เปล่าสักหน่อยนะคะ ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นนะคะ คือฉันเป็นห่วงคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณเนี่ยมาคิดเรื่องเล็กเรื่องน้อย ถึงเราจะอยู่ห่างกัน แต่ฉันก็รักคุณที่สุดในสามโลกเลยนะคะ
คุณได้ยินทั้งหมดแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ผมได้ยินทั้งหมดแล้ว
เฮ้ย ตั้มคุณทำอะไรอ่ะ
ก็เห็นคุณชอบเซอร์ไพรส์ไงครับ ผมก็เลยเซอร์ไพรส์กลับเป็นไงครับชอบไหม
ฉันอธิบายได้นะ
จะอธิบายอะไร ไม่ต้องหรอกผมรู้เรื่องทุกอย่างจากปากคุณเองอะ
อะไรนะ
ผมเป็นช่างศักดิ์ที่คุณเล่าเรื่องให้ฟังไง
นี่คุณหลอกถามฉันเหรอ
ไม่ใช่แค่หลอกถามนะครับ คุณลองดูตรงรอยสักคุณสิ
นี่คุณทำบ้าอะไรอ่ะ
แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ผมแต่งงานกับบิวมา8 ปี แล้วดูที่เขาทำกับผมสิ
บิว ผมคิดว่าคุณมีแค่ผมคนเดียว แต่คุณกลับทำให้ผมกลายเป็นคนเลวเพราะไปเป็นชู้กับเมียคนอื่นอ่ะ คุณนี่มัน คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมเลยรู้ป่ะ
ไม่ใช่แค่คุณหรอกนะ ผมก็ด้วย บิว คุณคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผมเหมือนกัน ลาก่อน อย่าได้เจอกันอีกเลย
ตั้มกลับมาก่อนตั้ม
ลาก่อนนะบิว
เดวกลับมาก่อนเดว โอ๊ยแล้วฉันจะเอายังไงกับรอยสักนี่ดีอ่ะ ฉันต้องเจ็บตัวอีกรอบวะเนี่ยเพื่อจะเอามันออกอ่ะ โอ๊ย